สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผม มาอยู่ที่จุดชมวิวที่ยอดเขาพญาเดินธงพนัสนิคมลพบุรีนะครับ ก็ ตรงนี้เป็นจุดแรกที่ผมมาแวะนะครับ จริงๆเดี๋ยวมันจะมีข้างบนที่เดินผ่านลานจอดรถพวกร้านค้านะครับ ก็จะมีจุดชมวิวข้างบนอีก สวยๆนะครับ เขาบอกว่าที่เนี่ยมันเป็นจุดชมวิวได้ถึง 360 องศาเลยนะครับ อันนี้แค่องศาแรกก็สวยขนาดนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดชมวิวจุดอื่นกันต่อนะครับ เข้าจากเมื่อกี้ตรงจุดที่จอดรถนะครับ ก็จะมีร้านค้าขายของ ไว้บริการเรานะครับ ก็จะมีพวกกาแฟ มีผลไม้ แล้วก็มีพวกขนมปังปิ้งนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ ผมกำลังจะพาเดินไปที่ จุดชมวิวจุดหลักๆนะครับ ก็ข้างบนนี้รถค่อนข้างเยอะ ฝั่งขวามือนะครับ ก็จะมีองค์พระให้เราขึ้นไปไหว้สักการะ เดี๋ยวผมจะไปไหว้พระข้างบนก่อนนะครับ ตรงด้านหลังองค์พระนะครับ จะมีจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ผมพาไปชมนะครับ ว่าสวยหรือเปล่า เราจะมองเห็น เขื่อนป่าสักได้นะครับ โดยรอบเลย ถือว่าสวยมากครับ ถ้าตอนเช้าๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถขึ้นมากางเต็นท์รอชมพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าได้นะครับ เห็นถามแม่ค้าเขาบอกว่าประมาณช่วงตี 5เนี่ยก็เริ่มขึ้นมากันแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมมาช่วงสายๆนิดนึง เดี๋ยวไว้รอบหน้าเดี๋ยวค่อยจะมาเก็บบรรยากาศของการกางเต็นท์ให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ ครับจากตรงนี้นะครับเราจะสามารถมองเห็นสะพานพุทธนะครับ จะอยู่ลิบๆตรงนู้นนะครับก็ถือเป็นแลนด์มาร์กอีกอันหนึ่งนะครับที่เขาแนะนำว่าให้ลองมาเที่ยวแต่เดี๋ยวไว้รอบหน้านะครับ ครับและตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ในจุดที่เป็นแลนด์มาร์คจุดสำคัญของ จุดชมวิวเขาพระยาเดินธงนะครับก็คือจะมีองค์พระ ที่อยู่ด้านหลังผมนี่นะครับแล้วก็ด้านหน้าจะมีองค์พระปางสมาธิอีกหนึ่งองค์นะครับ จุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่ถือว่ามีความสวยงามนะครับวิวธรรมชาติ360องศานะครับ มีอะไรบ้างครับพี่
มีชากับกาแฟโกโก้ครับ
อ้าวกาแฟ
เมนูไหนดีครับ
มีอะไรบ้างเอ่ย
เอสอเมริกาโน่
ลา
ลาเต้
ลาเต้
ลาเต้เนาะ
ครับ
ได้ครับ จัดให้นุ่มๆหรือชอบเข้มๆ
จัดมาเลยพี่
เอานุ่มๆหรือเข้มๆครับ
เอานุ่มๆครับ
อ่า
อันนี้มีชื่อเรียกไหมพี่ร้านชื่อว่าอะไรยังไง
ลูกค้าจะเรียกกาแฟบิ๊กไบค์ครับ
กาแฟบิ๊กไบค์เดี๋ยววันนี้ผมไหนๆก็ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมาชิมกาแฟบิ๊กไบค์ของพี่เขาสักหน่อยดีกว่านะครับ มีความเป็นธรรมชาติแล้วก็ homemade นะครับ
ครับผม
ครับ ได้มาแล้วนะครับกาแฟบิ๊กไบค์ แนวมาก